แต่ว่าหมอสิไปเอาแม่หาแม่สิพาพาโทรมาเนาะจะมาจัดได้ล่ะ
ไทยในไทยในสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย สาวตุ้มสิไปเก็บเห็ด ถือโอกาสฉวยโอกาสเขาสิพาไปก็ไปนำเขา เขาบ่พาไปก็บ่ได้ไป นี่ล่ะเขา
พอพาไปก็จบบ่
เขาพาไปกะม่วนกะซื่นเขาบ่พาไปกะนั่งอยู่คืออั่นแมวเหงานี่ล่ะรู้จักอยู่บ่แมวเหงาตอนนี้พวมเข้าป่านะพี่น้องนะ อันมันก็จะริดเล็ดริดเล็ดนิดหน่อย
สีมืดมืดจักหน่อย
มันสีมืดมืดกำกำในนี้เขาว่ามีเห็ดดำมาสั่นเดี๋ยวสาวตุ้มจะเอามาให้ท่านผู้ชมพี่น้องได้เบิ่งนำเด้อว่ามันเป็นจังไดเด้อนี่ละทางขึ้นหาเห็ดพี่น้อง เข่งอันลั่นอันลั่น
มีแม่ป้าด้วย
อันถือกระซังแล้วแล้วเราอยาก อัน ทางการ คืนค่อยเด้ Bonjour madame อันสาวตุ้มกะเศร้าเลยเด้ เสียงเศร้าเนี่ยว่ามัน
เศร้าล่ะ
โอ้ คักเสียงเศร้าพี่น้อง
เพราะว่าขันมากกับอีอีนั่งหน่อยกับไอ้นกเขาซ่าจังมา
มาทางไหนกะมา
มันจังไม่ได้ลงเขา
แต่ว่า คนขาหักคือสาวตุ้มนี่ก็สู้ตายนะพี่น้อง ว่าแต่เรื่องหาเห็ด
มาน้องพิมพ์
ไปไสก็ไป ขึ้นซ้ำนี่
มันยังไม่ได้จบ
เสียงเศร้าบานปูท้องงา พี่น้องมาก้องไม้กกนี่ ถ้าเป็นบ้านเฮาเราเอาแป้งมาท่าข่อยว่า เออ ในป่าในดอนพี่น้องเอ้ย
มาคุณครูออกมาล่ะ
มันก็บ่ทุกข์ยากซ้ำปากกำกินนั่งบกดอกแต่ว่ามันอยากไป
พิมพ์ เดี๋ยวบ่
ไม่หยังล่ะ
นี่เด้
พอแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า
คนเด้
โอ้ยเสียงสาวสาวตุ่มแม่ ป้าดดำคือหรือแล้วก็แนมเห็นเนาะผู้เพิ่นพิเศษสุดแม่
เอาเคยมาเนาะ
มองดูพี่น้อง
ก็วนมาซ้ำอีกแล้วเนาะ คุณ
อุ้ยศพหลบอยู่นี่พี่น้อง
คุณ
เป็นพื้นเป็นพื้นอยู่
Un truc comme ça. J'ai oublié de prendre mon,
ปลา เห็ดได้ดิพี่น้องปลาเห็ด
mon, mon anti-moustique là.
มืดครึ้มเด้อ แอตแลนติกขนาด โอ้กว่าขี้โปมบ่นอนนี่มันใหญ่แท้
โอ้ยคุณ
หวยตุนว่าซั่นแล้วว่า ถอดแว่นตาก่อนแว่นตากันถอดแว่นตาแล้วบาดนี้แนมก็บ่เห็นโอ้ยเนาะจนมันยากนำหน่วยตา ตาตานี่ตาบอดตาดี ตาคำหาของดีบ่บ่หาแต่แนมกับคำพ่อ นี่เด้นี่เด้ว่าสันจักอยู่ซ้ายพี่น้อง
เด้ อันนี้มันอันนี้ยังรุ่นเบเบ้ได้นี่พี่เห็นบ่ล่ามมาพี่ล่ามมาพี่
โอ้ย รุ่นเบเบ้ว่าสัน โอ้ อันเพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดอีหยังภาษาไทยสู
ไอ้ภาษาไทยเห็ดเห็ดอันเห็ดปี
เฮ็ด
เห็ดปี
โอ้ย เฮ็ดปีจังได
สี
เฮ็ดเป็ดเฮ็ด
เห็ดปี Là, tu vois pas là, il est plein.
Ah, ah.
Tiens, ton sac.
Là, j'ai pris euh, celui-là.
เอ้า
เห็นอยู่บ่พี่น้องดอกมันสีดำ บานนี่กับแว่นตากับแว่นตาแดดออกบานนี่ก็แห้งโอ้ยว่ามันกำตาพี่น้องเอ้ยนี่เด้เฮ็ดเพิ่นว่าภาษาฝรั่งเศสเคิ้นว่าทมเป็ดทมเป็ดมันก็คือท่อมเป็ดบ้านเฮานั่นล่ะเป่าปูนปูนนั่นนะ เอาไปพัดใส่ไข่โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ลกเอาลกเอา
Ah, moustique de merde.
มาน้ำเพิ่นซื่อๆดอกมาเองไม่ปัญญาดอกพี่น้อง เฮ็ดหยังยากอยู่ก็ต้อง อันเคิกไว้เพราะว่ามันอยากมาเนาะ อันตาก็เห็นหุงบ่คักดอกเพราะว่าใส่แว่นตาบัดนี้ ใส่แล้ววันนี้มันก็แว่นตาเป็นแว่นตากันแดด กันแดดกับแว่นตามองเห็นนี่แหละแต่ว่ามัน ป้าดดอกน้อยๆมันเป็นจีอยู่ไหมพี่น้อง
โอนมาซ้ำอีกแล้วเนาะ คุณ
อุ้ยศพลบอยู่นี่พี่น้อง
คุณ คุณ
เป็นพื้นเป็นพื้นอยู่บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอข้าม ถอยไปฉันคงเจอ ฉันยังพร้อม
Et ça, maman, pour les queues. Ah, il y en a. Oh là, attention.
ช่วยเธอเสมอ
Tu veux le prendre ou pas où? Le là où tu marches dedans.
เฮ้ ย เพียงตัวจอดซะก่อนเถ่าไล่ค่ะค่อยๆเก็บแน่
Mais ça, maman. De...
นี่ละพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เป็นทำมางากมางากลงไปแล้วพี่น้องสาวตุ่มกับข้านเอาเป็นเตา ลักษณะเต่านิดหน่อยเพราะว่าบ่ว่องบ่ไหวเนาะขาหักแล้ว เคยหักแล้วเท่านึง โอ้ยจูเซ่หรือปูรีปะปูรีอะ เออเออมาเข้าไปแล้ว ไทยในไทยในลงไปทั้งลุมพนละพี่น้องเอ้ยสาวตุ่มให้ใจได้จะสิลงได้บัด หาไม้กันเท่าก่อนเพราะว่าขั้นบ่มีไม้กันเท่าไม้กันเท่าแข็งแรงกับไข่ ขั้นไม้กันเท่าบ่แข็งแรงมานี่ก็ผ้ามือลงไปว่ะ เออ ขอขาขอแข้งต้องแข็งแรงเด้อพี่น้องเพราะว่า มันสั้นหายแม้ขึ้นเขาแม้ ก็คือบอกคือว่าหันลาหากินมันจังแสบซื้อกินมันบ่คลองคอเนาะ มันเป็นคนมักปลามักเขาคันแม่นบ้านเฮาก็ไปขุดขี้โปมหาหน่อไม้หาเห็ด อันนี้ก็มาหาเห็ดคือกันนั่นล่ะ ปุ่นหมู่เขาไปแล้วไกลดิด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 สาวตุ่มกระไตไปเอาไตไปคือหอยนี่ล่ะ เพราะว่ายางบ่ท่านเขาเด้ เพราะว่ามันย่านมือลมนะมันเป็นห้องลงไปเลิกๆบัดทาย่ามขึ้นพุ่นติบ่ามันสิยากย่ามลงมันก็พอลงอยู่ติย่ามขึ้นกระดากสั้นมิ่งกิ่งได้พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะกกไม้กกไหลสวนปลาหน้าดงเพิ่นก็ได้จังซี่เขาก็พามาเห็นพอเด้โอ้ยขันมีหมีเห็นบอกจะสาวตุ่มจักสิแลนจังไดแล้วเนาะหมีแหมหมีควายแหมพี่น้อง <laughs> ขันมีหมีควายสาวตุ่มโอ้ยเนาะสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
Bah, cours.
แลนก็จักสิแลนจังไดแล้วขึ้นคอย
Il va te manger.
หมีควายอย่าเพิ่ง โผล่
C'est quoi ça?
โอ้ยจักมันหยังละ สร้างมันเถอะ
Bah, maman, regarde alors.
อุ้ยเชวิ
Après, tu vas voir.
เฮ็ดกอเฮ็ดไข่บ่ต้องเอามันออกมา
Mais. Wow.
หมีควายอย่าเพิ่งโผล่หัวมานะสาวตุ้มย่าน
Moi, je vais juste rattacher mes cheveux.
<laughs>
Ouais, maman.
อิ้ว
Look at that là.
โอ้ยจักเบิงหยัง
Bah, prends, ramasse.
ไปแล้วก็สิเดะก็ยังว่า
Ramasse.
โอ้ยนี่เด้เข้าเอิ้นว้อยว้อยนี่เฮ็ดเฮ็ดนี่เฮ็ดตามันก็บ่เห็นห่วงแล้วเนาะเพราะว่ามันดำใส่กันจักมันหยังเป็นหยังกำคึกๆพี่น้อง
Juste encore. Hmm.
เขา
Là, là.
อู้เฮ็ดทำเป็ดเพิ่นว่าซั่นอันเพิ่นเอาไปพัดใส่อัน
Ah, il faut qu'on avance.
เอาไปพัดใส่อันขิงใส่ตับไก่ว่าซั่นแต่ว่าสาวตุ่มเพิ่นเอาไปพัดใส่ไข่ยุงกระตอมหูแมงแมงพี่น้องเอ้ยยุงกะไล่เพราะยุงได้ยุงฝรั่งมันบ่แม่นโตน้อยๆเด้ยุงบ้านเฮายุงสวิตว่ามันจักจันแหมพี่น้องพือพือมากแหมโอ้ยย่านหมีกะย่านพอแห้งแล้วยังสิมายุ่งไล่ตอดอีกก็โพดไปฮะหมีควายนะพี่น้อง
แสบนัว
<laughs> เสียงขวากขวากจะต้องพูดแนมไปว่าหมีควายว่าหมียังมาใส่เสื้อแดงเห็นบ่พี่น้องเห็ดนี่ล่ะเห็ดเห็ดที่สาวตุ่มมาหาเคลื่อนว่าเห็ดทอมกินเห็ดมือนี้มาในลักษณะสีสมนี่
เฮ้ยเอาสีดำ
ลางเทือกับสีดำลางเทือกับสีขาว
นี่ชุดสี
กับสีคือคนตัวเนาะสีเหลืองสีแดงสีดำสีขาวเนาะ
ได้บ่คิด
ตัวบักไงกำลังงอยงายงอยงาย
เดี๋ยวยืนแต่นี่ละ
โอ้ยยุ่งกระตอดกระกินบนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอข้ามถอยไปฉันคงเจอ ฉันยังพร้อม
Mais ça, maman, pour les queues. Ah, il y en a. Oh là, attention.
ช่วยเธอเสมอ
Je vais le prendre ou pas où? Euh, Là où tu marches dedans.
เฮ้ย เพียงตัวจอดซะก่อนเถ่าไล่ค่ะค่อยๆเก็บแน่
Mais ça, maman.
คนดากบานเพอเวอร์เทิง
มีดวงตะวันส่งเป็นแสงที่ทอง จากกันลองให้
นี่เด้หนทาง นะหนทางแล้วครับ
เธอมองไปสร้างสรรค์ เพื่อดอกไม้แย้มบาน
จะตุ้ม
ให้คนหานสู้ไม่หวั่น
จะตุ้ม ให้หัวเสีย
โอ้ยพิมพ์
Quoi?
หลายคักหลายหายพี่น้องพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกมือบ่ว่าง สิเว้าให้ฟังเอาจังสิละมโนภาพเอาเด้อ
Là, elles sont un peu petites.
เออ
Non.
ไม่เท่ากายสิทธิ์สาตุ่มนี่
บันนี้ก็เริ่มเข้าเด้อเข้าบันนี้เด้อ
บ่มีไม้เท่านี่ตายทิมซื่อๆสาวตุ้มก็เอาถุงเห็ดพายใส่บาก็เอาขาขี้ละเน่แหนบ เธอก็สิแปะแอแลด แต่ก็สร้างวัตชีวิตสันหลอด
นี่จะน้อยก็ฮอดละเท่า
เมืองเด้อพี่น้อง สั้นไทยในไทยในขึ้นไปปุ่น โอ้ย โทรศัพท์ก็สิหลุดมือ อันสั้นขึ้นว่ามันขึ้นภูกระดึงแม่พี่น้อง ลูกหาบกับบ่มี มีแต่แม่หาบ <laughs> โอ้ยบ้านนี้
เสียงหัวแม่
ซักแม่กระเท่ายางว่าแม่น สู้ศก พรถเมรี่อยู่ที่ไหนมาช่วยสาวตุ้มด้วย พระอภัยมณี
Elle a trouvé des tiques?
เมืองหนาสาวตุ้ม ได้พี่น้อง
Ouais, je viens de, je viens de le piquer là. Mais viens sur moi, j'ai enlevé.
Pas grave, il n'y a pas beaucoup.
ขึ้นยางรุนแรงได้นี่ แต่ว่า
En haut, oui, mais
เจ้าของพื้นที่เพิ่นว่า
Ouais, j'ai j'ai oublié mon couteau dans mon autre sac.
ใกล้สิฮอดแล้วว่าซั่น
ici, il n'y a pas beaucoup.
สาวตุ้มกะ
C'est rare.
สิดันเนาะ
C'est pour ça que je me souviens.
Il y a les moustiques, ils m'aiment beaucoup.
Ouais, les moustiques, il y a beaucoup.
ไปด้วยกันพี่น้องไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะถึงจุดหมายไปด้วยกัน
เสียงประสานเสียงไหมเสียงทำรักเด้อ
ห้อมแล้วห้อมแล้ว เสียงทำหลัก
Ouais, regarde les feuilles, maman.
ลืมไปแล้ว โอ้ยบอกเคยกล้าเคยแจกละ ถึงจุดสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางเรียบแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า ฮอดแล้วแซบแล้วพี่น้อง ซื้อท่าแล้ว มานี่ก็สิบ่บ่สั้นคือวางหันนะ
ได้ก็ได้อยู่
สิไปเรื่อยๆโอ้ย มึงเนี่ยกกไม้กกไหลพี่น้อง บักเห็บตอดลูกสาวไปแล้วตัวหนึ่งเห็บหมานี่ล่ะ
นี่เท่านั้นล่ะไม่มีหลายคนนั่นดอก
นี่ ป่าเขาลำน้ำให้
มันบ่แม่นอยู่เทิงๆเทิงๆมันจังหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง สิบอกลอตเตอรี่ก็มาบอกเด้อ
ว่ามันสิพายเฮา มันจังหลาย
ตะเวนอยู่ทั้งเทิงพุ่น หาบอกขั้นพอดอกตะเวนพ่อรีบลีนี่ล่ะพี่น้อง ขั้นหลงเขามานี่ก็ซ้ำกันกับหลงไปบ้านกกอกพุ่นได้
บ้านก
บ้านกกอกกับบ้านกกอกเด้อภูเหล็กไฟกับภูเหล็กไฟเด้อ
เดี๋ยวพูดดีว่าหนาว
มาพ้อภูดีว่อนแล้วมึงสิหนาว นี่ล่ะภูเขาหักเสี้ยน แต่ว่าสาวตุ้ม ถึงจุดสุดยอดแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่มักก็ต้องมัก ลงทุนบ่มักก็แล้วแต่สิคิดแล้วว่าปานนี่มะสวัสดีพี่น้อง สาวตุ้มเศร้าบ่ท่านเศร้าอยู่ เศร้าก็เพราะรักนะคะ เพราะรักถึงเศร้า
สรุปแล้วก็ได้เห็ดพูดหกกิโลพี่น้อง ได้สองถุงเต็มๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ละดอกเห็ดงามว่าซั่น